เป็นพิธีกรค่ะ และมหัศจรรย์แสงแห่งความสุขนะคะ ต้องบอกว่าตอกย้ำการเป็นแลนด์มาร์คของเทศกาลคริสต์มาสและปีใหม่ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นแสงไฟประดับนับแสนดวงนะคะ ทั้งบริเวณด้านในรวมไปถึงด้านนอกศูนย์การค้าค่ะ ทุกท่านนะคะจะได้พบกับคริสต์มาส Tea Craft Unique Style ค่ะ ซึ่งได้รับ
ร่วมพัฒนาจำกัดมหาชน ศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตมีความยินดีและก็เป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะ ที่ได้ร่วมกับทางจังหวัดเชียงใหม่ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานท่องเที่ยวและกีฬาจังหวัดเชียงใหม่ และพันธมิตรทั้งในส่วนราชการภาครัฐและภาคเอกชนแห่งนี้ มีวัตถุประสงค์นะคะจัดงานเพื่อสร้างสีสันและก็ต้อนรับเทศกาลปีใหม่ อันใกล้จะมาถึงและต้อนรับนักท่องเที่ยวที่จะมารับลมหนาวของทางภาคเหนือ ในช่วงเทศกาลปีใหม่ นอกจากนี้นะคะยังส่งเสริมภาคการท่องเที่ยวกับจังหวัดเชียงใหม่ด้วยค่ะที่ของศูนย์การค้าเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตสร้างสรรค์รวมกับการค้า จากกลุ่มจักสานนะคะบ้านป่าโป่งหลวงที่อำเภอสารภีจังหวัดเชียงใหม่ นอกเหนือจากนี้ยังมีท่านฉลาดสมนะคะจากเวียงกุมกาม ซึ่งมาจากอำเภอที่ตำบลป่าแดดนะคะจังหวัดเชียงใหม่ด้วย Exclusive Recycle Fashion Show และ Craft and Creative Market รวมถึงมีการดูหนังกลางแปลงนะคะ โดยเรื่องนะคะ EDM ซิ่งแล้วก็ส้มปล่อยอย่างมูฟี่ค่ะ แล้วก็ยังมีกิจกรรมอีกมากมายค่ะ
Christmas Light and Sound 2020 ในวันนี้นะครับ ต้องขอขอบคุณทางศูนย์การค้าเชียงใหม่นะครับเซ็นทรัลเชียงใหม่นะครับ เป็นอย่างมากนะครับ รวมถึงพันธมิตรต่างๆ ที่ร่วมกันรังสรรค์งานที่ดีๆ แบบนี้ขึ้นนะครับท่านจะเห็นได้ว่าในงานนี้นะครับ เป็นสิ่งที่มีความแปลกใหม่ แล้วก็มีความที่จะเข้ากับยุคกับสมัยนะครับ เนื่องจากว่าทางเซ็นทรัลเชียงใหม่แอร์พอร์ตเนี่ยได้นำเอาวัสดุเหลือใช้นะครับ ซึ่งจากเป็นการนำเอาสิ่งเหลือใช้จากโครงการชิ้นดีเนี่ยมารังสรรค์นะครับ มาสร้างมูลค่าใหม่เพิ่มขึ้นนะครับ
และในโอกาสนี้ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งนะครับบัดนี้งานของเราได้เกิดขึ้นแล้วครั้งหนึ่งด้วยนะครับ
พอดีเลยนะคะก็สามารถ
สวยๆจาก On Point Studio นะครับ On Point สวยสดงดงามมากๆเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นำเสนอชุดโดยทีมนางแบบนะครับ มหาวิทยาลัยราชภัฏเชียงใหม่ครับมิสแกรนด์เชียงใหม่